ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญ การตลาดก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ปัจจุบันเราถูกล้อมรอบไปด้วยกลยุทธ์การตลาดต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มักจะเจอป้ายโฆษณา โปรโมชั่น หรือข้อความเชิญชวน ซื้อสินค้าอยู่เสมอ การตลาดไม่จำกัดอยู่แค่ในธุรกิจหรือองค์กรเท่านั้น แต่ยังแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลกิจการธีระโชคสวัสดิ์อาจารย์ประจำสาขาการตลาดยุคดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ทุกคนจะได้พบกับอาจารย์ในวิชา Modern Marketing หรือการตลาดยุคใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าวิชานี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อาจารย์อยากจะชวนนักศึกษาทุกคนนะคะ ได้คิดภาพตามอาจารย์แบบนี้นะคะ ประโยคนี้อาจารย์ตั้งขึ้นมานะคะ แล้วอยากให้นักศึกษาคิดภาพตามก็คือ การตลาดเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์จะลองรีมายให้พวกเราได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เราลองทบทวนตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนนะคะว่าในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งตั้งแต่ตื่นนอนมาเราก็จะมีการทำอะไรคะอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เพื่อออกไปทำงานนะคะ ในระหว่างทางเราก็อาจจะแวะมีซื้อกาแฟนะคะ กินขนมปังยามเช้านะคะ ก่อนที่จะถึงออฟฟิศเนาะแล้วก็ในระหว่างวันเมื่อถึงออฟฟิศในขณะทำงานนะคะแล้วอาจจะมีกิจกรรม activity ต่างๆ มากมายเกิดขึ้นนะคะ ไปจนถึงการเข้านอนนะคะ ทั้งหมดเนี้ยอาจารย์อยากจะชวนทุกคนนะคะ กลับมาที่ข้อความเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดกับนักศึกษาว่า การตลาดเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราลองหยิบกิจกรรมสักหนึ่งอย่างขึ้นมาจากในชีวิตประจำวันของเรา เช่น ช่วงเวลาของการแต่งตัวนะคะ ตั้งแต่หัวจดเท้าของเราก็จะประกอบไปด้วยสินค้าและบริการต่างๆ นั่นเองนะคะ หรือแม้แต่ขณะที่เรานอนหลับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าห่มที่นอนเตียงนอนนะคะ ก็คือสินค้านะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง ฉะนั้นนะคะ ทุกคนเรากำลังอยู่บนโลกนะคะที่อยู่บนชีวิตประจำวันแต่ถูกแทรกซึมนะคะด้วยการตลาดอยู่ในตัวเราตลอดเวลา เพียงแค่ว่าเราเนี่ยไม่ได้หยิบขึ้นมามองนะคะ ว่านี่คือการตลาดนี่คือชีวิตจริงของเรานะคะ ฉะนั้นในรายวิชานี้นะคะ อาจารย์ก็อยากจะชวนทุกคนเนาะให้เราเนี่ยได้ใช้กลยุทธ์การตลาด หรือเทคนิควิธีในการทำการตลาดนะคะ ผ่านกิจวัตรประจำวันเราเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ ว่ากลยุทธ์การตลาดเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าเรานอนเนี่ยนะคะ ธรรมดาเรามีหมอนผ้าห่มนะคะฟูกสักอันนึง เราก็นอนหลับได้แล้วใช่ไหมคะ แต่บางคนก็อาจจะมีเลือกเนาะ อย่างเช่นอาจจะเป็นแบบปลอกหมอนลายการ์ตูนนะคะ ผ้านวมนะคะ ลายนั้นลายนี้ ซึ่งการที่เราเกิดพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้การตลาดนะคะ เกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นหนึ่งรายวิชานะคะ ที่อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนาะได้ ลองนำไปใช้นะคะ แล้วก็ดูกิจวัตรดูชีวิตประจำวันเราของเราเอามาเชื่อมโยงกับรายวิชา เพื่อให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ และก็ได้ประโยชน์จากการเรียนนะคะ ในรายวิชานี้เนี่ยในหลักสูตรของคณะบริหารธุรกิจก็จะเป็นหนึ่งในวิชาแกนทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ ที่นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจทุกคนต้องได้เรียนนะคะ เพราะว่าเป็นศาสตร์หลักการพื้นฐานทางด้านการตลาด เราอยู่ใน field ของการบริหารธุรกิจเนาะดังนั้นกิจกรรมหนึ่งของธุรกิจคือ เราต้องทำตลาดและขายของได้ วิชาที่จะมาตอบโจทย์เพื่อให้เราทำตลาดและขายของได้ก็คือวิชานี้ ใครที่ไม่ได้เป็นเอกทางด้านการตลาดนะคะ อย่างพวกเรานักศึกษาหลักสูตรออนไลน์ใช่ไหมคะ บัญชีการจัดการโลจิสติกส์ยังไงเราก็ต้องได้ใช้ศาสตร์นี้และเราก็ต้องได้ใช้มันในการทำธุรกิจอยู่ดี ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ อันนี้คือเนื้อหาของหลักสูตรที่มีการกำหนดขึ้นนะคะ แล้ววิชานี้เนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายในการเรียนนะคะ หรือจุดประสงค์รายวิชาเนี่ยว่าอย่างไรก็คือ อยากให้นักศึกษานะคะ เข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดหลักการและบทบาททางการตลาดที่มีต่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ประเด็นถัดมาคือเพื่อให้นักศึกษานะคะ ได้วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคโดยเฉพาะพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคดิจิทัลนั่นเองนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็สำคัญมากๆเนาะ การจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราไม่ได้ทำเองใช้เองนะคะ เราทำเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้าของเรา ฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าใจพฤติกรรมนะคะของผู้บริโภคหรือลูกค้าของเรา เพื่อให้เราเข้าใจความต้องการที่เราจะได้นำมาออกแบบสินค้าหรือบริการในการตอบสนองนั่นเองนะคะ ประเด็นถัดมาเพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการแบ่งส่วนตลาดการกำหนดลูกค้าเป้าหมาย และการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่ง ข้อนี้จะเข้าสู่กลยุทธ์ในการทำการตลาดแล้วนะคะ หมายความว่าในตลาดเนี่ยก็จะมีผู้คนมากมายใช่ไหมคะ ลูกค้าเราก็อาจจะอยากได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่บนความเป็นจริงเวลาเราทำกลยุทธ์การตลาดเนี่ยเราต้องเล็งเป้านะคะ หรือกำหนดลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ เราจึงจะสามารถออกแบบโปรแกรมทางการตลาดได้ตอบสนองและตอบโจทย์กับพฤติกรรมลูกค้าของเราค่ะ ประเด็นถัดมานะคะ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางการตลาด และส่วนผสมทางการตลาดรวมไปถึงจริยธรรมทางการตลาดนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็จะมี หลักการพื้นฐานทางด้านการตลาดนะคะที่คนทำธุรกิจต้องรู้ นั่นก็คือส่วนผสมทางการตลาดที่จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ราคาช่องทางการจัดจำหน่าย การสื่อสารการตลาดนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้หรือบริการก็จะมีอีก 3P ก็คือ people นะคะคนนะคะ process กระบวนการและ physical นะคะลักษณะทางกายภาพ นี่จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะคะ ที่นักการตลาดต้องรู้และหยิบใช้ให้ถูกต้องนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือยุคนี้เราอยู่ในยุคของดิจิทัลเนาะเราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีนะคะนักศึกษาจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในการทำกิจกรรมการตลาด ซึ่งอาจารย์ก็จะมีการสอดแทรกให้พวกเรานะคะ ได้ใช้ Generative AI นะคะเพื่อนำมาใช้ในการวางกลยุทธ์นะคะ การทำแผนการตลาดนะคะ ให้เราสามารถเนี่ยออกแบบดีไซน์แผนการตลาดได้เพียงแค่ 10 นาทีนะคะ เราก็จะได้แผนการตลาดเพื่อนำไปใช้นะคะสำหรับการดำเนินงานทางการตลาดที่สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาล่ะทำไมนะคะเราจึงต้องเรียนการตลาดกันอย่างเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วบ้างนะคะ เราเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ ดังนั้นวิชาชีพหรืออาชีพที่เราจะไปทำเนี่ยคือเราจะอยู่ในสารบบเนาะของการทำธุรกิจนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกว่า ธุรกิจจะโตได้ก็คือเราต้องมีการตลาดเพื่อนำไปสู่การขายที่สามารถสร้างยอดขายได้นะคะ ดังนั้นการตลาดถือว่าเป็นถนนเลนหนึ่งที่สำคัญนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้ส่งสินค้าหรือบริการของเรานะคะ ไปยังผู้บริโภคหรือให้ผู้บริโภคเนี่ยได้วิ่งเข้ามาหาเราดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญนะคะที่คนอยากจะทำธุรกิจหรือเราอยากจะทำอาชีพทางด้านธุรกิจเราก็จะต้องเรียนรู้นะคะ อย่างน้อยๆให้เข้าใจหลักการและพื้นฐานนะคะในการทำการตลาดเช่น กลยุทธ์และเทคนิคต่างๆของการตลาดนะคะเพื่อตัดสินใจนะคะอย่างชาญฉลาด เพราะยุคนี้เป็นยุคของความเร็วเนาะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นยุคของปลาใหญ่นะคะกินปลาเล็กนะคะ แต่ยุคนี้เนี่ยใครเร็วคนนั้นมีโอกาสเข้าเส้นชัยและชนะค่ะ ธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะ และถัดมาก็คือการทำการตลาดที่ดีนะคะ มันไม่ได้ช่วยสร้างแค่ยอดขายหรือกำไรในระยะหนึ่งนะคะ แต่มันสามารถสร้างการเติบโตของธุรกิจได้อย่างยั่งยืนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราลองนึกถึงร้านกาแฟนะคะ ที่จำหน่ายเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟนะ ถ้าเขาทำการตลาดเพื่อแค่ยอดขายนะคะ เขาก็จะขายได้แหละนะคะ ยอดขายอยู่ระดับหนึ่งแหละ แต่ถ้าเขาทำการตลาดจริง ๆ และเข้าใจ DNA หรือความเป็นการตลาดจริงๆอ่ะ การตลาดมันจะมีความยั่งยืน เราจึงได้เห็นแบรนด์ร้านกาแฟ ใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นแบรนด์ global ก็คือ Starbucks ที่เขาไม่ได้ขายกาแฟกาแฟเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสินค้าหรือบริการที่ส่งมอบให้กับลูกค้าแต่จริงๆแล้วเราซื้อ Starbucks เราซื้ออะไรนะคะลองถามตัวเองดูเนาะ อันสุดท้ายค่ะเรานะคะก็จะได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะการเรียนการตลาดให้เราจินตนาการว่ามันคือเกมเนาะนะคะคือบางทีเราก็ดีไซน์วิธีการเทคนิคดีนะคะแต่เวลาเราเอาไปเล่นหรือเอาไปทำจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจหรือคาดหวังนะคะฉะนั้นในนี้เราจะมีการ คิดวิเคราะห์ด้วยเนาะว่าอย่างเช่นกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ที่เราคิดและก็วางแผนไว้เนี่ยถ้าเราจะไปทำผลิตภัณฑ์จริงๆอ่ะเราจะทำแบบนี้ลูกค้าจะต้องการจริงหรือเปล่านะคะซึ่งเราก็จะต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์เพื่อมาประกอบการตัดสินใจรวมถึงสุดท้ายเลยคือทักษะในการแก้ปัญหานะคะซึ่งนักการตลาดทุกคนต้องมีเมื่อเวลาเราไปอยู่หน้างานไปเจอลูกค้าจริงๆนะคะปรากฏว่ามันไม่ได้สวยนะคะเหมือนที่เรายืนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะเราจะมีวิธีการจัดการหรือแก้ปัญหาลูกค้าอย่างไรนะคะซึ่งนักศึกษาอาจจะได้เห็นเคสที่เป็นดราม่าของธุรกิจหลายๆธุรกิจนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีการจัดการนะคะกับความ ไม่พึงพอใจหรือประสบการณ์ที่ไม่ดีกับลูกค้านะคะหรือแม้แต่ในองค์กรของเราเองนะคะที่เกิดปัญหาจากการดำเนินงานนะคะจากฝ่าย Marketing เองก็ดีหรือฝ่ายการตลาดเองก็ดีนะคะเราก็จะได้ทักษะนี้ไปด้วยนะคะอันนี้คือในส่วนของการเรียนรายวิชานี้นะคะที่นอกเหนือเราจะได้เรียนรู้ทักษะนะคะความรู้เกี่ยวกับการตลาดแล้วเราก็จะได้ soft skill ไปด้วยนะคะอย่างเช่นเรื่องของการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหารวมไปถึงการตัดสินใจนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูกันว่าคอนเทนต์วิชานี้เนี่ยหรือเนื้อหาวิชานี้หลักๆแล้วเราจะเรียนอะไรกันนะคะอาจารย์ก็เลือกนะคะหัวข้อที่เราควรจะรู้นะคะและก็จำเป็นสำหรับ เบื้องต้นนะคะคนที่ไม่ได้มาสายตรงวิชาชีพทางด้าน marketing นะคะแต่อยากทำการตลาดเป็นต้องรู้อะไรบ้างนะคะเราก็จะเรียนรู้ก่อนว่าการตลาดยุคนี้มันคือการตลาดยุคใหม่แล้วนะคะเราเดินทางกันมาถึงซีรีส์การตลาดเนี่ยนะคะตอนนี้เป็นซีรีส์ที่ 6.0 แล้วนะคะเราจะมีการตลาดยุค 1.0 2.0 3.0 4.0 5.0 แล้ววันนี้เนี่ยคือ 6.0 นะคะที่เพิ่งมีการเปิดตัว Pocket Book หนังสือนะคะของกูรูทางด้านการตลาดนั่นก็คือฟิลิป คอตเลอร์นะคะและก็อีกอันนึงที่เป็นหัวข้อที่สำคัญที่อาจารย์อยากให้เราฟังซ้ำๆนะคะหรือเข้าเรียนสดกับอาจารย์ตอนที่อาจารย์สอนสดก็คือการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะการดำเนินงานการตลาดจะเกิดขึ้นและสำเร็จได้นะคะจะเริ่มจากก้าวนี้เป็นก้าวแรกก็คือการที่นักศึกษาเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วนำสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยไป work ไปทำงานกับมันนะคะเพื่อที่จะทำให้แผนงานของเราหรือการทำการตลาดของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จเราจะได้เรียนรู้กลยุทธ์การตลาดยุคใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็น 4E 4P นะคะ ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือ basic พื้นฐานเนาะ ได้เรียนรู้ปัจจัยสภาพแวดล้อมทางการตลาดนะคะ ที่จะมีผลต่อการดำเนินงานทางด้านการตลาดนะคะ ได้เรียนรู้เครื่องมือพื้นฐานทางการตลาดนั่นก็คือส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์และบริการนะคะ กลยุทธ์การกำหนดราคา กลยุทธ์การจัดจำหน่าย กลยุทธ์การสื่อสารการตลาด กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหัวข้อที่หลักสูตรเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราได้เห็นเครื่องมือนะคะสำหรับการทำการตลาดยุคนี้ และที่ขาดเสียไม่ได้เลยนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องระมัดระวัง ฉะนั้นการทำการตลาดเรามีความมั่นใจแล้วเนาะว่าตลาดเรามันปังมันดีนะคะ มันแบบ ของแท้นะคะ เราต้องมีจริยธรรมทางการตลาดด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือเราจะมาอยู่บนโลกนะคะของเทคโนโลยียุค Generative AI กันนะคะ ที่เราจะนำมันมาเพื่อเป็นผู้ช่วย และทำให้เราทำงานทางด้านการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แม้ว่าวิชานี้จะเป็นเพียงแค่วิชาพื้นฐานนะคะ แต่เราสามารถที่จะนำมันมาใช้งานนะคะ เพื่อสร้างความเป็นมืออาชีพสำหรับการทำการตลาดได้นะคะ แล้วถัดมานะคะ เมื่อนักศึกษาเรียนจบ อาจารย์ก็มีความมั่นใจนะคะ ว่าสิ่งที่นักศึกษาจะได้รับจากรายวิชานี้ก็คือ อย่างน้อยๆนักศึกษาจะได้เข้าใจหลักการและก็บทบาททางการตลาดนะคะ เพราะว่าเราอยู่ field ทางด้านบริหารธุรกิจ อาจารย์ก็อยากจะบิวให้นักศึกษาเนาะได้เห็นว่าการตลาดเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญอย่างไรนะคะ และถัดมาคือเราจะมีเครื่องมือในการไปวิเคราะห์และเข้าใจพฤติกรรมลูกค้านะคะ รวมไปถึงสามารถพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดที่ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าได้นะคะ และเห็นภาพนะคะของสิ่งแวดล้อมทางการตลาดคำว่าสิ่งแวดล้อมทางการตลาดเดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกนะคะ แต่อาจารย์ให้เห็นภาพเบื้องต้นก็คืออย่างเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่นะคะ มันจะมีปัจจัยสภาพแวดล้อม หรือปัจจัยที่เราควบคุมได้ กับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เช่นเราเดินออกมาจากบ้านเรารู้ว่าเราต้องเข้างาน 9 โมงเราก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็เดินทางไปเพื่อทำงานเข้างาน 9 โมง แต่รู้ไหมขณะระหว่างทาง เราอาจจะเจอนะคะ การจราจรที่ติดขัดเนื่องจากลมฟ้าอากาศหรืออุบัติเหตุ ซึ่งขณะระหว่างทางที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราเรียกว่าปัจจัยที่มันควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นในโลกของความเป็นจริงในการทำการตลาด มันก็จะมีทั้งสิ่งที่คุมได้และสิ่งที่คุมไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้เลยว่ามันมีปัจจัยเหล่านี้อยู่ เราก็อาจจะเขาเรียกว่าตกม้าตายเนาะในการทำการตลาดได้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นอันนี้จะเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เราจะเห็นภาพนะคะ ถัดมาก็คือเราจะใช้ส่วนผสมทางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเผื่อบางคนอยากทำธุรกิจออนไลน์นะคะ อยากทำธุรกิจส่วนตัวลองทำเนาะลงทุนหลักพันนะคะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำส่วนผสมการตลาดแต่ละอันเนี่ยอย่างไรนะคะ เพื่อให้ธุรกิจของเรามันไปรอดนะคะ ถัดมาเราก็จะมี จริยธรรมประจำตนนะคะสำหรับคนทำ marketing หรือทำการตลาดนะคะไม่ได้ขายดีเวอร์วังพูดแบบโอ้โหสรรพคุณซื้อมาปุ๊บลูกค้าแบบอ้าวคืออะไรนะคะบอกว่าขาวปั๊วปังนะคะแต่เอามาใช้แล้ว2เดือน3เดือนนะคะสภาพของสีผิวนะคะก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้ ตระหนักและเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ด้วยนะคะและสุดท้ายเลยนะคะเราจะมาสนุกสนานกันเนาะนักศึกษาจะใช้เครื่องมือ AI นะคะเบื้องต้นได้นะคะตามหลักการที่ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างชุดคำสั่งด้วยพร้อมนะคะแบบไหนเราจึงจะได้ผลลัพธ์นะคะจากการใช้ AI ในการทำการตลาดเนี่ยได้ดีและตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของเรานะคะนี่คือสิ่งที่เราจะได้หลังจากเราเรียนจบนะคะ และวิชานี้ประเมินยังไงนะคะก็จะเป็นการประเมินอยู่2ส่วน ส่วนที่1คือนักศึกษาจะมีคะแนนเก็บนะคะถึง 60% หมายความว่า เราสามารถทำกิจกรรมในระหว่างเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำรายงานการทำแบบทดสอบนะคะการ ทำ เนื้อหาประกอบในการเรียนนะคะซึ่งพวกนี้จะเป็นคะแนนเก็บเนาะทำส่งปุ๊บนะคะเราก็ได้คะแนนเก็บนะคะเก็บได้สูงสุดจนถึง 60 คะแนนเลยนะคะและส่วนที่2คือจะเป็นคะแนนวัดความรู้ความเข้าใจและการประยุกต์ใช้นะคะอันนี้จะเป็นเชิงการที่เราจะต้องจำและนำเนื้อหาที่เราเข้าใจมาวัดความรู้เรานิดหนึ่งนะคะก็คือ จากการสอบปลายภาคนะคะซึ่ง คะแนนทั้งหมดก็คือรวม 100% นะคะทีนี้เวลาตัดเกรดนะคะที่นี่เนี่ยเราจะตัดเกรดทั้งหมดก็คือ8เกรดนะคะถ้าต่ำกว่า 50นักศึกษาติด F เราจะต้องเสียค่าลงทะเบียนเรียนใหม่วิชาหนึ่ง 2,700 บาทไม่รวมค่าธรรมเนียมการศึกษาในเทอมนั้นฉะนั้นเราก็พยายามนะคะทำยังไงก็ได้เนาะให้เราคะแนนเก็บมากที่สุดเพื่อที่จะได้เกรด C นะคะคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าเกรด C เราจะต้องรีเกรดฉะนั้นเราต้องมีคะแนนนะคะที่ได้ C ขึ้นไปจึงจะสามารถเรียนจบและสำเร็จได้ตามหลักสูตรนะคะอันนี้คือเกณฑ์ในการตัดเกรดเนาะ ถัดมานะคะเรามาดูรายละเอียดของคะแนนเก็บซึ่ง ตรงนี้อาจารย์จะแจ้งตั้งแต่การประถมนิเทศครั้งแรกเลยเพื่อให้พวกเราได้ไปจัดการและจัดสรรเวลานะคะเพราะว่านักศึกษาออนไลน์เราไม่มีเช็คชื่อนะคะสะดวกเรียนช่วงเวลาไหนนักศึกษาก็เข้าเรียนแล้วก็ทำงานเก็บให้ครบส่งให้ครบตามที่อาจารย์แต่ละรายวิชากำหนดนะคะมันก็เป็นประโยชน์ของนักศึกษาเองเนาะเพราะเมื่อกี้อาจารย์ชี้แจงเกณฑ์ในการประเมินแล้ว60คะแนนจะได้มาจากการนะคะสำหรับวิชาอาจารย์นะจะได้มาจากการทำแบบฝึกหัดประจำบทเรียนนะคะซึ่งมี10บทนะคะก็จะได้20คะแนนนะคะทำรายงานนะคะที่เป็นรายงานเดี่ยวนะคะ20คะแนนนะคะและวิเคราะห์กรณีศึกษา2เรื่องนะคะเรื่องละ10คะแนนรวมเป็น20คะแนนฉะนั้นอันนี้จะเป็นคะแนนเก็บนะคะที่อาจารย์ได้มอบหมายให้กับพวกเราได้ทำนะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของรายงานนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์ขออนุญาตแก้วันนิดหนึ่งนะคะวันในการส่งอาจารย์จะให้ส่งสัปดาห์นะคะก่อนสอบปลายภาคนะคะ ส่วนคะแนนเมื่อกี้อาจารย์ให้รายงานนะคะให้ไปเลยนะคะ20คะแนนนะคะประกอบไปด้วยรายละเอียดดังนี้นะคะคือ ให้นักศึกษาเลือกธุรกิจนะคะสินค้าและบริการมา1ธุรกิจนะคะเสร็จแล้วให้เรานะคะจัดทำเนื้อหาตามประเด็น3ประเด็นดังนี้นะคะประเด็นแรกก็เล่าสตอรี่เรื่องราวของธุรกิจ คร่าวๆนะคะประเด็นที่2ให้เราวิเคราะห์นะคะส่วนผสมทางการตลาด แล้วเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่เป็นหลักการตลาดยุคใหม่นั่นก็คือ 4E นะคะจาก 4P ไปสู่ 4E เป็นยังไงนะคะส่วนอันที่3ก็คือให้เราสรุปความสำเร็จของการทำการตลาดของธุรกิจนี้หรือให้เราสรุป lesson learn หรือบทเรียนนะคะว่าธุรกิจนี้ทำไมจึงประสบความสำเร็จเขาทำการตลาดแบบไหนนะคะจึงทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วนักศึกษาก็นำเสนอนะคะด้วยการทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะสั้นๆไม่ต้องยาวมากเสร็จแล้วนักศึกษาอัปโหลดขึ้นไปในโซเชียลของนักศึกษาแพลตฟอร์มไหนก็ได้ที่นักศึกษามีความสะดวกแล้วต้องการจะ Public หรือสามารถ Public ได้นะคะแล้วตั้งชื่อรายงานชิ้นนี้ว่าการตลาดดีบอกต่อกรณีศึกษาก็คือใส่ชื่อสินค้าหรือธุรกิจเข้าไปนะคะแล้วติดแฮชแท็กวิชาการตลาดยุคใหม่นะคะตามด้วยแฮชแท็ก BASAU และ เมื่อโพสต์ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก๊อปลิงก์นะคะส่งให้อาจารย์ใน assignment นะคะอาจารย์ก็จะเข้าไปเช็คแล้วก็ตรวจงานนักศึกษาฉะนั้นก็จะมีคะแนนเนื้อหา10คะแนนนะคะคะแนน present นำเสนอในรูปแบบวิดีโอที่ทำเองฟรีสไตล์นะคะอีก10คะแนนรวมทั้งหมด20คะแนนนะคะซึ่งอาจารย์จะแนบเกณฑ์ในการประเมินชิ้นงานของนักศึกษาให้ใน assignment แล้วนะคะเดี๋ยวรายละเอียดในการทำรายงานหรือตัวอย่างอาจารย์จะรีวิวและทำให้ดูนะคะอยู่ใน assignment เลยซึ่งนักศึกษาก็สามารถเข้าไปดูตัวอย่างนะคะดูไอเดียในการทำรายงานชิ้นนี้ได้นะคะเพราะว่าคะแนนมันจะเยอะสูงสุดถึง20คะแนนเราไม่มีสอบ กลางภาคนะคะแต่นำเป็นคะแนนที่มอบหมายหรือรายงานที่มอบหมายเนี่ยให้นักศึกษามาใช้เป็นคะแนนสอบกลางภาคแทนนะคะอันนี้คืองานชิ้นที่1นะ ชิ้นที่2นะคะที่เราจะทำกันก็คือเราจะวิเคราะห์กรณีศึกษานะคะซึ่งจะมีกรณีศึกษาอยู่2ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือ กรณีศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ ประเด็นที่ 2 จะเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการตลาดนะคะ ซึ่งอันนี้อาจารย์ก็จะใส่ไว้ใน assignment ให้เช่นเดียวกัน จะมีกรณีศึกษามาให้ แล้วมีประเด็นให้นักศึกษาได้อ่านศึกษาจาก กรณีศึกษาหรือ case study นี้นะคะ แล้วนำข้อมูลเนี่ยมาคิดวิเคราะห์ แล้วตอบตามประเด็นที่อาจารย์ถามนะคะ กรณีศึกษาละ 10 คะแนนนะคะ ส่วนประเด็นในการวิเคราะห์จะอยู่ที่ประมาณ 5-7 ประเด็นนะคะยกตัวอย่างเช่น อาจารย์อาจจะมีเคสกรณีอย่างเช่นRTN นะคะลูกค้านะคะ ไม่พอใจ อุ๊ย เราพูดแบรนด์เขาไปไม่ดีแล้วนักศึกษาคิดว่าไม่ได้นี่ละกันนะ เป็นกรณีศึกษา ร้านเบเกอรี่แบรนด์หนึ่งละกันนะคะที่ มีลูกค้านะคะเป็นกรณีนะคะอยู่บนโซเชียลเนาะจากพฤติกรรมของพนักงานนะคะ ก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นกรณีศึกษา และอาจารย์จะมีข้อคำถามนะคะข้างใต้กรณีศึกษาประมาณ 5-7 ข้อ นักศึกษาก็อ่านและวิเคราะห์ด้วยนะ วิเคราะห์แล้วก็ตอบนะคะประเด็นแล้วก็นำส่งใน assignment นะคะ สามารถส่งออนไลน์ได้เลยเนาะไม่ต้องใส่ซองส่งไปรษณีย์มาที่มหาลัยนะคะ เราส่งผ่านโปรแกรม Microsoft Teams นะคะที่เราใช้เรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็คือ 40 คะแนนนะคะงานส่วนอีก 20 คะแนนจะเป็นแบบฝึกหัดในบทเรียนนะคะ ในบทเรียนเนี่ยอาจารย์จะทำเป็นคลิปวิดีโอ นะคะ เป็นโฟลเดอร์ไว้ให้ทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ เรียนอย่างน้อย 10 ครั้งนะคะ เรียนอย่างน้อย 10 ครั้ง ก็คือจะมีแบบฝึกหัดที่อยู่ในคลิปวิดีโอด้วย ถ้าเราไม่ฟังคลิปวิดีโอเราจะไม่ได้เห็นและไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ฉะนั้นนักศึกษาต้องจัดสรรเวลาตัวเองเนาะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ได้เข้าเรียนตอนอาจารย์สอนสดไม่เป็นไร แต่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอย้อนหลังเพื่อทำแบบฝึกหัดประจำบทเรียนส่งนะคะ 10 ครั้ง 20 คะแนน ส่งครบก็ได้ 20 คะแนนนะคะ ขาดไป 1 ก็หักไป 2 คะแนนนะคะ ขาดไป 2 ก็หักไป 4 คะแนนนะคะ ฉะนั้นอยากได้เกรดเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่ก็วางแผนทำคะแนนเก็บของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่ตอนสอบปลายภาคเราจะได้ไม่ต้องเครียดและกดดันตัวเองจนเกินไป บางคนทำงานไม่มีเวลาอ่านหนังสือสอบนะคะ เราก็จะได้มาโฟกัสที่คะแนนเก็บแทนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของรายวิชาการตลาดยุคใหม่นะคะ ที่เราจะได้เรียนกันในภาคเรียนที่ 1 นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์อยากจะฝากบอกนักศึกษาทุกคนว่าอย่างนี้ค่ะ การตลาดนะคะเป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคน เราได้เห็นรูปในสไลด์แรกที่อาจารย์ให้ดูแล้วเนาะดังนั้นการเรียนรู้การตลาดจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจโลกรอบตัวเราได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และที่สำคัญสามารถสร้างโอกาสต่างๆในชีวิตได้นะคะ แล้วมาเจอกันในบทเรียนถัดไปนะคะสำหรับ คลิปในการแนะนำประถมนิเทศวิชานี้อาจารย์ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ